ดูดออกเพิ่นว่าหัก
อันนี้เบิดเรียบร้อยบัดนี้
เบิดหากยังมีสิทธิ์คืนได้เพิ่นเว้าลางเทื่อห้าสิบ
เอาแล้ว
ห้าสิบได้เพิ่นเว้าเพิ่นหยิบให้มันน้อยลงซื่อๆได้นี่ฮะแปลว่าเพิ่นว่าอาจสิมีสิทธิ์ป่งขึ้นถ้า
เคย
ถ้าว่ายาดีก็บ่มีสิทธิ์ถ้าว่าบ่ป่งคันว่า ยาดีแบบเวลาเฮากินหั้นนะ
อืม
ถ้ามันมันป่งแล้วก็ได้ไปปาดอีกรอบสามพุ่นแล้วเฮ็ดได้ได้ซะเพิ่นว่าก็
อื ม
อันนี้เฮาก็
จักหอบแล้วนี่
สอง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อทุกคนเด้อ เอฟ ซี ของตุสิทธิ์ เบิดสุขุสุคนพี่น้องพอๆกับตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พอๆกันมื้อนี้ หลังจากที่ว่าไปหาน้องมะนาวและสาวบัว ว่าสิไปหาลูกสาวเนาะน้องน้ำชิง กาบ่พ่อเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียน แล้วกาเพิ่นจักเพิ่นไปนาบ่รู้ว่าแนวใดไปหาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็กลับมาเนาะ กลับมาไหน คือฮู้ๆเนาะพี่น้อง อ่าแม่น้องโตบี้เพิ่นไปผ่าตัดไปเข้าโรงหมอมาเนาะหรือว่าโรงพยาบาลนั่นแหละทุกคน อ่าแล้วก็บ่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเพิ่นแต่ว่าโรงหมอน่ะไปอยู่เทื่อนึงแต่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นห้ามเนาะเฮาก็เลยบ่กล้าถ่ายเนาะเฮายันเฮ็ดผิด อ่ากฎระเบียบเพิ่นวางออก รอถ้าเพิ่นมาเฮือนน่ะเฮาจังมาเยี่ยมมายามเพิ่น ตอนนี้ก็อยู่เฮือนของน้องน้องตูไซหรือว่าน้องตูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละทุกคน เพราะก็ไปน้ำกันทำอิฐนะ ไปน้ำกันเนาะไปหาสะบัวมันก็ไปน้ำกันเลยก็ คิดว่าคนอื่นเขาก็ยังไปเยี่ยมยังไปเบิ่งยังไปอันนั้นอันนี้ก็ซ้ำครอบครัวเดียวกันเนาะครอบครัวปันสุข นั่นแหละพี่น้อง ว่าน้องตูไซเพิ่นก็ไปน้ำตูซิดเนี่ยห่วย ก็ไปเบิดเงินเบิดคำน้ำกันก็หลายโดนเติบหลายได้นี่ทุกคนเนาะ <laughs> ว่ายอดวิวก็บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นทีมงานน้อยๆ ช่องน้อยๆชุมเฮากะเลยยอดวิวก็เลยบ่ดีเพราะบันไดแต่ว่าเฮ็ดด้วยใจซอยด้วยใจเนาะสู้ไปเท่าที่จะไปได้ถึงที่สุดนั่นแหละทุกคนเลย เนาะ โอเคเดี๋ยวตุชิตสิพาทุกคนมาเยี่ยมมายามน้องตุบี้กับแม่น้ำกันเนาะว่าแม่เพิ่นเป็นอะไรแล้วใครขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แม่น้องตุบี้เนี่ยเด้อทุกคนเด้อให้เพิ่นหายดีเซาปกติเนาะเพราะว่านี่เพิ่นก็มีภาระหลายเนาะ อ่าเพราะว่าแม่แม่เพิ่นก็เป็นคนหาเงินหาคำแต่ว่ามาเจ็บมาเป็นนี่ก็ ภาระถือว่าแห้งหนัก อึ้งเข้าไปอีกเนาะทุกคนเนาะ โอเคปะพี่น้องปะไปร่วมนำกันกับแม่น้องตัวบี้เลยพี่น้องเอ้ย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อทุกคน <coughs> โอ้ยผู้ใดบอดน้ำเนาะ อ้าว สบายดี แม่งพากันเฮ็ดพากันหัวยังแอกอยู่อันนี่ บ่ แม่งอะนะ พากันหัวยังอันนี่ ฮะ อ่าเห็นกล้องกับบ่ยอมสบายดีเว้ยเข้าไปดีกว่า
สบายดี
ยังพากันกินยังอันนี้
เราบอกในรายกินจะบอกได้ก็
จะบอกไงมึง
จะบอกได้กิน
นั่งอยู่ซื่อ
มีปากจะวะ
เออก็เลยบ่ปาก นมนั่นสิแกงใจจะหน่อยนี่
สบายดีเด้อน้องสบายดี
อ่าสบายดี
พากันได้ยังกินอันนี้ เออเมนูพิสดารกินบนมือกับบ่เบิด
อมดีอมดี
ผ้าฉะนั้นเนาะ บ้านเฮาเอิ้น
เบิ่งลูกแขน
อมอมกิน
อมเอา
อม
แค่เล็กก็ค่อยได้กินบ่ได้บ่
โอ้แล้วแล้วลุดหมดเลยตัว
อืม
แม่บอก
เป็นอะไรน้องตุไซไปผ่าตัดมาไข้ขึ้นบ่ ฮะ
โบแมนคุณแม่คอยคุณ
เอา เออใช่จ้ะใช่แม่เจ้า
พวกคนอยู่ในพวก
ไปพาขับกันขับไปนั่งดินอยู่ไหนบ่ได้ไป
มาละ
หยุดกินก่อนได้ตุคำกันไดเนาะอื่นเอาเลยสาบต้องอม อื่นเอา ป้าเฮือนน้องตุไซยังยังบ่แล้วเนาะ
ยังยัง
อืมเฮือนยังบ่แล้วแม่ผัดมาเจ็บก่อนเนาะ
แม่น
โอ้สบายดีเด้อผู้นั้นบ่ใครแน่ล่ะบ่บักล่ะ ฮะ
ใครเนี่ยบ่
ใครแน่บ่ท้องนะ ผู้นี้บ่
แม่น
ฮะ
ผู้นี้แหละ
ผู้นอนนี่บ่
ผู้ยังหลุดบ่ได้ครับ
เอ อ บ่แม่นตีเออ
บ่แม่น หลิ่งอยู่นี่คน
เอออาชื่อมาผากเด้อ โดยโดย
ใจขอบใจ
เออ น้องตุบี้ยับมาพี่ตุคำนั่งผู้ อ่า
สั่งตักเลยบ่ได้บ่
ได้แล้วทำบ่ย่านแม่เจ็บเนาะได้ให้เจ็บอยู่ เอามึงก็ตั้งกล้องก่อน โอ้เสียงยังกันนะ
ยนยน
ฮะ
ยน
เสียงยังตาตาดอยู่เทิงเฮือนน่ะนะ
ยน
ฮะ
ยนสิขึ้น
เอ๊ะมานั่นบ่
พอจะมั่งเฮือนบ่
เพิ่นเรียกหยังอะนะ
เอ๊ะสิยังก็เข้าห้องหั่นนะ
เอฟสีนัวบ่
เพดานเพดาน
บ่อันนี้ยัง
บังลมบ่
ลบไปหาเด้ในบาง
เออ
ลบข้างลบข้าง
ชูนะ
นกข้างนกข้าง
เอ
จักเขาเพิ่นห้องอะไรกับบ่จัก
อ ไผเฮ็ดอันน่ะ
เพิ่นซะแล้ว
ช่างบ่
<laughs> บ่เพิ่นเอง
พ่อขอยเอง
เทศบาล
เออ
กับเพิ่นเอาสร้างผัดบ่มีเงินจ้างเนาะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดเองสูงก็คอยเฮ็ดเองหน่อยนึงของมันน้อยเดียว
เอง อันไหนให้ได้ก็เฮ็ดเนาะ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดได้เด้จ้ะน้อยเดียวนึงดอกบ่ได้หลายดอก
ยังไปได้มาได้แล้วบ่บัดนี้
ได้แล้ว
เออได้เลย
ใครแน่แล้ว
ใครแน่เลย
แม่น
หมอเพิ่นว่านะได้
หมอนเพิ่นว่าอัน ออกมาเพิ่นก็เอายาให้กินเนาะเพิ่นก็ ตอนไปผ่าตัดตะกี้ว่าเป็นก้อนเบ้า
อื
เป็นก้อนเบ้าพอแล้วผัดไปกวดออกมาเพราะว่าผ่าออกมาเลยผัดว่าเอ้า
ม
มันบ่แม่นได้อันนี้เพิ่นว่ามันเป็นอัน ลำไส้เฮาหั้นนะแล้วมันงอกออกมาทงน้ำเพิ่นว่า แบบคืออีหยังนี่นะจักสิเว้าแนวใด
ตรงน้ำ ตรงน้ำในลำไส้
เว้าแนวนั้นบ่หรือว่าเว้าเว้าก็บ่อยากเป็น
ว่าลำไส้ที่ตรงน้ำ
อืมมันมีน้ำในลำไส้บ่
แบบอันมันติดกับลำไส้ บ่อยู่ในค่ะบ่แม่นลำไส้เลยมันออกมันออกมันติดออกมาหั่นนะแบบว่ามันติดอยู่ทางนอก
แบบเป็นติ่งบ่เป็นติ่งข้างนอก
มันอยู่ทางนอกค่ะที่เพิ่นเว้า
ในนอกในลำไส้
แม่น ลิตรหนึ่งเพิ่นเว้าดูดน้ำออกค่ะ
ปลา
ติดปลาย
เพิ่นเว้าว่าป้าโทษจังพ่อจังเจ็บ
ตุก ตุกหัวเสือหนึ่ง
อืม
เพิ่นดูดออกเพิ่นปาดบ่ได้
ตุกลิตรนะเนาะตุกน้ำลิตรเนาะ
หัวเสือใหญ่อะเด้
หัวเสือใหญ่แหละ ดูดออกเพิ่นว่าหัก
อันนี้เบิดเรียบร้อยบัดนี้
เบิดหากยังมีสิทธิ์คืนได้เพิ่นเว้าลังเทื่อห้าสิบ
เอาแล้ว
ห้าสิบได้เพิ่นเว้าเพิ่นยิบให้มันน้อยลงซื่อๆได้นี่ฮะแปลว่าเพิ่นว่าอาจสิมีสิทธิ์ป่งขึ้นถ้า
เคย
ถ้าว่ายาดีก็บ่มีสิทธิ์ถ้าว่าบ่ป่งคันนี้ว่ายาดีแบบเวลาเฮากินหั้นนะ
อืม
ถ้ามันมันป่งแล้วก็ได้ไปปาดอีกรอบสามพุ่นแล้วเฮ็ดได้ได้ซะเพิ่นว่าก็
อื ม
อันนี้เฮาก็
จักหอบแล้วนี่
สองเทื่อที่หนึ่งฮะยกก้อนยกมดลูกออก เทื่อที่สองตะกี้ว่าสิเป็นนั่นก้อนเบ้าในปีกแล้ว
ใครจะได้ลูกก่อนเนาะบัดนี้บ่ได้ได้ลูกบัดนี้เนาะ
ว่าได้แล้ว
บ่เป็นหยังลูกหลายคนน่ะเด้
มันยังแต่ปีกเด้
ลูกสามคนได้เนาะ
ใหญ่ไปแล้ว
ได้ถ่าถ่าอุ้มร้านแล้ว
อืม
พอแล้วสามคนเลย
บัดนี้ เวลามีโอกาสเป็นอีกอยู่
แม่น ยัง
แต่ว่าคันยาดีก็เศร้าเลย
เศร้าเลยคาถามันแบบว่ายามันถือนะมันโบแล้วมันก็สิแวบเลยเห็นนะเพิ่นเว้าค่ะ หางยังพังไปนี่แหละเสียงเบิ่งนี่แหละเพิ่นเว้าก็เลยยังตกใจอยู่เลยเนาะ
บัดนี้นี่ กินแนวกินแนวอยู่ได้หมอเพิ่นให้คลำอย่างอยู่บ่
คาลัมของแข็งของหยังของดอง
โยกไปไป
เป็นเพศอันที่สังซีนหั้นนะบ่ได้กินหั้นนะแบบ
เนื้อ กินงัวที่หยัง
ชิ้นงัวชิ้น
อืม
กินได้แต่หมูหั้นนะกับปลา
ควาย
อืม
เพิ่นเว้าไก่ก็อย่ามันคันกับไข่ฮะ คันบาด ถ้าสองสามเดือนเพิ่นได้จังได้กินเพิ่นเว้าหั้นนะ
โอ้คลำก่อนแล้วเนาะ
ผักบุ้งถั่วงอกผู้ฉันนี่แล้วเพิ่นบ่
กินผัก
ยอนักแล้วเนาะ
ให้กิน แม่
ยอนักอย่างแล้ว
ย่อนักและเฮ็ด บัดไปขายเครื่องได้สิได้ย่อเนาะของอัน
บ่ได้ย่อแล้วเฮ้ยวะบาทนี่แฮง
สอง
คลำได้ยอนัก
สองเถื่อเลยเนาะ
แม่น
แมน
เขาว่าเฮงนักกว่าเก่าได้ไปยินเพิ่นเว้าหั้นนะ นี่ฮะก็
ยันมันหลุดมันขาดออกได้ทางในผัว
แม่นทางนอกหาดีเลยดอกบาดก็หักทางในหั่นแหละอย่ามันบ่ดีเพิ่นว่า
แผลนอกแผลในเนาะ
ของดองปลาแดกเป้งนัวปลาแดกอย่างไรเนาะบ่กินแล้วเนาะ
ปลาแดกก็บ่ได้กิน
คันเดียว
มันคันเพิ่นว่า
คันทางในจักสิเจ้าเนาะได้บาทเนี่ย
มันสุกก็ยังให้กินบ่ได้เด้เพิ่นว่าคันแนบ่หลาย
ปลาแดกนะ
แม่นมันสุก
แบบว่าปลาแดกน้ำปลาเนาะ
น้ำปลานี่กินได้อยู่น้ำปลาเพิ่น
น้ำปลานี่ได้อยู่
ได้บ่บ่แม่นบ่แม่นของดองบ่น้ำปลา
ว่าแม่น จังหวะเพิ่นคือให้กินจ้ะ
เค็มเลยมันเค็มหลายเด้เค็มหลายก็กิน
เพิ่น
ก็บ่ให้ใส่ร้ายแหละ
บ่ได้
เพิ่นซีอิ๊วเพิ่นยังบ่อยากให้กินได้ซีอิ๊วขวดน้อยๆแม็กกี้อันนี้
มันบ่กินหยังซะคันว่านี่บ่ต้องกินหยัง
ซีอิ๊วดำนะบ่
เออมันมันสิปะบาดดำเพิ่นว่าเพิ่นให้กินน้ำปลาเพิ่นว่า
อื ม
มันผัดแซ่บได้เนาะแม็กกี้ใส่ข้าวเจ้าเฮ้ย
อืม
จักมือไปนอนห้องหมอ นับอยู่บ่
หกคืน
ประมาณนั้น
ทิศหนึ่ง
เนาะ
แม่นทิศหนึ่ง
ทหารเพิ่นยังบ่อยากให้ออกได้ขอเพิ่นออกมา
เจ็ด เจ็ดมื้อหกคืนบ่
อืม
มันมันบ่ไหวเนาะค่าใช้จ่ายเฮาเนาะว่า
คืนที่เจ็ดแหละออกมาเพื่อน
อืมทำไปหกคืนกับเจ็ดมื้อ
แม่น
แม่นตอนนั้นแม่นแหละ
หกคืนกับเจ็ดมื้อ
มื้อที่อัน
ทิศหนึ่งมือที่เจ็ดได้ออก
มื้อที่เจ็ดได้ออกพอไปวันพฤหัสออกวันพฤหัส
แม่น วันพุธบ่
ออกวันพฤหัสตอนเช้า
พุธบ่หรือพฤหัสนี่แหละ
พฤหัสตอนเช้า
พอดีอัน ฝนตกเนาะมื้ออันนั้นก็ต่อมาหั่นเด้มื้อนั่นแหละ
อืม
แต่บัดนี้หมอเพิ่นว่าส่งถุงน้ำมานาตัวเพิ่นดูดออกครับไปวิจัยบ่
อืมไปวิจัยไปกวดเบิ่งอะ
ไปกวดเบิ่งว่าเป็นหยัง
ย้านเป็นมะเร็งย้านเป็นมะเร็ง
เสี่ยง
อืมออกแล้วบ่ผลกวดออกแล้วบ่
ยี่สิบแปดมื้อเพิ่นนัด
ยัง
ถ้าแปดมื้อ
เพิ่นสิโทรมาบอกเพิ่นว่า
อืม
เอาไปกวดลองเบิ่งย้านมันติดเชื้อ คะแนนบ่มีหยังแล้วเพิ่นสิบ่ได้โทรได้ยินอันข้างๆเตียงเพิ่นเว้าคะแนนว่าเพิ่นคะแนนเป็นมะเร็งแล้วเพิ่นสิโทรเพราะว่าเพิ่นให้เฮาไปรักษาเด้
อื
เพิ่นเว้า
ม
ย้านหั้นนะคะแนนระยะที่หนึ่งที่สองแล้วรักษาได้เพิ่นว่าเป็นมะเร็งกะ
เอ่อ
แล้วก็เลยย้านก็เลยส่งไปกวดลองเบิ่ง เป็นหยังมาผัด ย้านเด้เนาะเฮาก็สิได้ขึ้นไปเวียงพู้นแหละคะแนนว่ามันเป็นหัก
คันเป็นมะเร็งนี่สิบ่ได้ปาดรอบสามบ่เนาะ
บ่ได้ปาดดอกเพิ่น
แบบหักษากินยาเอาตี
แม่นไปคีหมอกคีโมคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะผู้เพิ่นไปรักษาเด้
อืม
ไปพอกไปผ้าได้เนาะ
เราก็ยังเศร้าเด้ผู้เป็นมะเร็ง
เอ อ
ผู้มื้อนี้รักษาได้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเว้าหั้นนะเพิ่นว่าบ่ให้เฮาตกใจบ่หรือแนวใดเนาะเฮาก็บ่จักเฮ้ย
โดย
<laughs> เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่น
อ่า
หมอเว้าเฮาก็เว้านำเพิ่นนั่นแหละเฮาก็ได้
บัดนี้ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยังบ่
ธรรมดานั่งอยู่แบบนี้ก็เวลาเฮาย่างมันก็จ้องนี่หั้นแหละเนาะหาก็ได้สิบมื้อเนาะสิบไปมื้อแม่นมันเจ็บอยู่ในวางแจมันสมมุติว่าหั่นนะ
เออบาดและจ้องก็จ้องบาดแหละ
ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เจ็บธรรมดาหั้นแหละ
โดยโดย
มันนั่นสิบไปมื้อเลยเด้ ก็ไข้แน่แล้ว
และ เบิดเท่าไรไปนอนห้องหมอเบิดหลายบ่ไปบางปัว
เบิดหลายเติบ เบิดประมาณนั่นเก้าล้านปลายสิเข้าสิบล้านนี่แหละ ประมาณ
สองหมื่นเนาะ
แม่นประมาณนั่นแหละ ของเฮาของข่อยไปป่าชุดนี้เบิดบ่หลายเท่าชุดก่อนชุดนี้บ่ได้ใส่เลือดเด้ เป็นบ่แห้งฮู้ฮู้สึกว่าเจ็บแล้วไปเลยเด้
เออ ได้ไปเลย
แม่นตอนตะกี้ฮะป้า เป็นอะไรเด้
โอ้
ตอนตะกี้ฮะ
แม่น่ะตกบ่ เออชนะลูกว่าแต่เราเห็นนั่นเนาะ
ไม่เพิ่นอยู่เทิง
เพิ่นให้บ่ไปจัก
เออไม่บ่
ผู้เด้ แม่น
เพิ่นตัดไม้
ของอยู่เทิงสูงเนาะของอันมงอะนะ ป่าชุดก่อนน่ะใส่เลือดตั้งว่าหาหกถุงถุงหนึ่งสี่พันได้ข่าวตะกี้
จุ อ่า ป้าส่งสี่พันบาท
แม่นสี่พันก็ยังเงินยังบ่สูงปานนี้แต่ข้าวตะกี้เด้ก็สี่ล้านปลายตะกี้เนาะ
ใช่จักธงก็ตอนนั้นสองบ่
หาถุงพู้
ห้าธง ป้าสองละสี่พันก็
เที่ยวไปสวรรค์บ่ให้เว้าเด้ตอนนั้น
สองหมื่น บัดนี้ค่าปาดค่ายาค่าอย่างตั้งห่างอีก
แม่นเงิน ให้เพิ่นกินน้ำกินในค่าหยอกค่ายาค่าห้องคือเก่า
แต่ว่าช่วงนั้นช่วงนั้น
เงินบ่แพงคือ
หา หาเงินได้แน่เนาะง่ายแน่บ่
แม่น ช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นเงินแพงบาทนี่
มันน้ำเฟ้อหั่นนะเนาะ
แต่ว่าเป็นเงินบาทอยู่ประมาณสองหมื่น
แม่น
แม่น
แต่ว่าว่าเป็นเงินลาวผัดสิบล้านเนาะ
เอาล้านสิบล้าน
<laughs> เพื่อสิหาได้ก็บ่แม่นง่ายเนาะ ไปหาหกมื้อหนึ่งได้หากระเชิญสิไปหลาย กลับมาเพิ่นก็ให้ซื้อยากินเองเฮาก็ซื้อกินเองเฮาเฮาก็บ่ไล่
เพราะว่ามาซื้อตามห้านมันสิถือกว่าได้ยา
แม่น
บางยา บางยามันที่เพิ่นเพิ่นมีให้อยู่แถวนอก
มันมันบ่มีอยู่ในหั้นค่ะ
อื
เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เลยให้ออกมาซื้อเอาคันเพิ่นว่าว่ามันดีแน่หั้นนะ
ม อื
ก็แพงเติบหั้นแหละแสนปลายว่าแพงหนึ่งก็กินร้านว่ายาอีสังยาปัวอีสัง
ม
ให้บาดมันแห้งไวบ่
เพิ่นเว้า เออเพิ่นเว้ายาเพิ่นกินเพิ่นว่าแล้วเพิ่นให้กินตัวนั้นเพิ่นเว้า
อืม
เอามาลองกินเบิ่งเพิ่นว่า มันแห้งไว้หากในนี่ก็มันก็แห้งแล้วบาดก็
แห้งอยู่แห้งกับทางนอกข้างในเจ้าพู้นแหละ
หากมันบ่รู้สึกเจ็บก็แสดงว่ามันดีแล้วว่าเนาะเว้าพื้นหั้นนะ
ระดับผู้ใดสองสามเดือนผู้แล้ว
สาธุ
อืมแหละ
ตายแล้วนะเผื่อสิได้ขาย
สองสามเดือน บ่ขายแล้วเขาก็บ่เฮ็ดเวียกนะ
พอได้ให้เพิ่นนั่นแหละสิไปขายเนาะ
อืม
พอผลนี่แหละ
ระดับเดือนหนึ่งซะคันจะไปขายกัน
เนาะ
พอได้
แต่บ่ให้ย่อนักแล้วไปขายก็ไปยืนขายชื่อแล้ว
เออพอได้ใส่ถุงยางหั่นแหละ
แม่น
อ่ายืนขายนั่งขายให้แล้ว
ตำ ต
จะไปนุกไปย่อไปเฮ็ดนักคือเก่าก็บ่ได้แล้ว
ำตำตำนั่นตำนี่ก็บ่ได้ตำแล้วว่ะมันยังเงิน
บ่ได้ดอก
ระดับสองสามเดือนพู้นแหล้วจัง
เครื่องหั่นนะ แม่น
อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดสีนั่นแน่กะ
บ่หาผัดเนาะว่าบ่บ่ได้กินแล้วนั่งอยู่ผู้ใดก็ได้
อืม
ก็ได้ว่าเออก็ได้ว่าพ่อเพิ่นหาก็ใครอยู่ อันนี้ก็ไปขายผู้เดียวผัดบ่ได้
พ่อนะบ่
แม่น
ต้องได้ช่วยกัน
ซอยกันนั่นแหละผู้หนึ่งขายทางในเด้จะเผาห่านเด้เวลาเฮาหนีบนั่นหนีบนี่เด้
กับอีกอย่างก็ หนีไปซั้งก็บ่เป็นเด้พ่อน่ะ หนีบปิ้งหั้นนะ
อื
เพิ่นคะแนนว่าขายแล้วปิ้งเนี่ยเป็นอยู่
ม
ยังบ่ทันได้เรียนเด้
แฟนหนีบให้แม่ปอกมาปิ้งแล้วบ่เป็นปิ้งกอกปิ้งไก่
ไปตลาด
แต่เก้ายังว่าแบ่งให้เมียเฮ็ดหน้าที่ตัวนี้
แม่ แม่นเมียแหละหนีบ
แล้วประเทศ เฮ็
ปิ้ง
ผัวแหละปิ้ง
ดตัวแบบหนักๆเนาะ
เพิ่นก็เป็นผู้ตำบักหุ่งบักฮ้อยทางนอกหั้นแหละ
บัดนี้รถเมียมาเป็นนี่รถมีแต่แผนกปิ้งหรือมีแผนกหนีบบัด
แม่นแทนเฮ็ดผู้เดียวแล้วมันผดบ่ได้มันหลายอย่างนะจั่งซี้ เพราะว่าบ่จักตำเผลอปิ้งข้าวปอกข้าวเปียกหั้นนะ
เออ
บ่จักลาบซีนเนาะบ่จักอยากขายนั่นขายนี่บ่ได้
แม่น
บัดนี้แหละสัญญาอยู่ห้านนั้นได้ต่อแล้วบ่บัดนี้
โตแล้วตะกี้ว่าสิบ่ได้โต
เอ่อตะกี้ว่าว่าสิไปไทยไปยัง
แม่น
บัดนี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่บัดนี้
บ่เพิ่นได้ลูกเพิ่นสิได้หลานหั้นนะเพิ่นสิได้ลูกน้อยผู้สิเฮ็ดบัด
เลยยาบัดนี้
แม่นยาพังเบิ่งเพิ่นว่า สองสาม
อื
ปีพุ่นแหละ
ม ได้
กับอันเพิ่น
ได้ได้เซ็นสัญญาต่อไปอีกบัดนี้
แม่นปีหนึ่ง
ต่อไปเทื่อละปี
แม่น
เช่าเพิ่นปีเท่าไหร่อะนะ
อัน สองหมื่น เนาะสิบสองอันน่ะสิบ
สิบสองสิบสองล้าน
อืม
ปีละล้านเออเดือนละล้าน
เพิ่นขึ้น แม่น
แม่น
อืม
กี้เพิ่นก็ขอหลายกว่าหั้นก็บ่มีแล้วเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก
เอ
ตกอยู่เดือนละล้านห้าพู้นแหละค่าน้ำค่าไฟ
อ
สี่ห้าแสนผู้ใดเดือนหนึ่งค่ะ
ค่าน้ำเด้เนาะตู้น้ำเย็นอีกเนาะ
แม่น
สี่ห้าตู้
เสียเบิดมือวะ
แม่นพัดลมอีกพอเสียอยู่มื้อละสิบไปพันหั้นนะไล่ใส่ รวมเบิดพัดลมก็พัดเบิดมื้อเบิดคืนซั่นว่า เสียนำเพิ่นก็สี่แสนเดือนหนึ่ง ลางเทื่อก็สามแสน ก็พอเสียอยู่ค่าไฟก็ตกอยู่ล้านสี่ล้านห้านะเดือนหนึ่งทางค่าน้ำค่าไฟเฮาไล่ใส่หั้นนะน้ำในห้องน้ำห้องในก็สะดวกเด้กำขายอยู่ตลาดผัดได้เสียห้องค่าห้องน้ำเองบัดนี้ยากอีกอยู่หันผัดนอนก็ได้ก็พอเสียอยู่เนาะ
อืม
<laughs> ประมาณเดือนมื้อหนึ่งเขาได้ตกใส่เนาะหาหกสิบนี่แหละ
โดย
เศร้าเพิ่นช่วงนี้ก็ขายบ่ดีแล้วคนบ่หลายปานใดช่วงนี้ฮะของเฮาขายใกล้โรงหมอหั่นนะมันบ่แม่นโรงงาน
คือ
ช่วงได้ขายดีช่วงคนเจ็บ
ช่วงไข้
คนไข้
คนเป็นหลายๆ
แม่นถ้าคนไข้
ไข้ยุงอีสังหั่นเด้ประมาณอันยามฝนหั่นนะไข้ยุงระบาดน่ะขายดีได้ช่วงน่ะขายแน่
อืม คำว่าจากคงที่นี่คันว่าได้อยู่ข้างโรงงานนี่โรงงานอันนั้นอันนี้สมสิขายเนาะ
จึกแม่น อืมของโรงงานเขามันคงที่ได้โรงงาน
มันคงที่ ได้ทุกมื้ออยู่แล้วเขาเลิกงานมาของมากินเลิกงานออกมากิน
<laughs> แม่น แม่นได้ขายดีแบบนะ
แบบโรงงานมีคอนโรงงานจะถูก
ได้ขายดีแบบนั้นคือคนเจ็บก็บ่มีไผดอกเนาะเฮาก็ยังบ่อยากไปโรงหมอ <laughs> ยังบ่อยากไปโรงหมอโรงหยังเด้จ้ะ
อืม
ไปสี่ห้ามื้อเป็นทิศยังอยากมาไวๆเลยครอบครอบเพิ่นมากะเพิ่นยังบ่ให้มาแหล้วใส่สายน้ำเนาะสายฉันก็เห็นแต่ในหนังเนาะข้างนั้นข้างนี้ผัดมาถือตัวเองบัดนี้
เจาะไปเลยบ่น่ะ
เจาะเบิดเลย
สามสี่ท่อ
อื
สี่หาโถผู้ใด
บ่
มเจาะห้องกระโทเลย
ใส่ฮะ แม่นเด้เบื้องนี้แน่เบื้องนี้แน่ <laughs> โถฮะนั่นแหละมันจังนานได้มาฮะ
ฮึ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นว่าแบบข่อยว่าตอนข่อยเป็นเลือดไข้เลือดออกแบบนี้แล้ว
เจาะท่อน้ำชอกน้ำเสียนั่นดี
แต่ว่าข่อยแบบบ่ได้ไข้เลือดออกมันบ่ได้เป็นในท้องในไส้ไข้เลือดออกผัดมันมันเจาะหาเจาะแต่สโลมสโลมนี่ลามเลยนี่
เออ
โดย
นี่นี่นี่แข้งอีกแข้งอีกแล้วมันใส่ให้ตะกี้
ปาโถ
แล้วก็ขอโทษเจาะหูหูเฮาเหี่ยวอีกบาทนี่
ของเฮาไปยากดี
เจาะเลยนะเจาะออกบัดออกแต่ห้องหมอโลด
เป็นไง
<laughs> ไปเหี่ยวโลดสักเขามันแสบแสบได้คนเจาะนะ
อืม
อืม
แสบได้มันบาดเด้
อืม
ท่อแนวเด็กท่อเข้าไปว่าขึ้นเอาหัวเจ้าเนาะ
มัน
แสบเลย
มันนานออก
เฮ็ดได้บัด
แสบก็เป่าเอาเองแล้ว ตอนขักยังน้อยยังน้อยแม่และแลนมาเอาไห้วะยังน้อยแต่จื้อนะประมาณปปสามนี่แหละ
โอ้ยังจื้ออยู่เนาะปสามกะ
ปสามปสี่จื้อแล้ว
เจ็ดแปดปีเนาะแปดเก้าปีนี่แหละ
จื้อแล้ว
แต่บักซิวนี่ไปจัก
บอน้อยกว่านี้น้อยกว่านี้
อันสิบสิบสองสิบสาม
สิบสองแหละ
นี่ใหญ่แล้วอันนี้นะใหญ่แล้วมันเจาะหอบเลยบาดเช้าเบิดแล้วบ่บาดหอยเจาะ
เศร้าแล้วมันหุ่มแล้ว
ทางนอก อ่า
มันหุ่มแล้วมันตกเก็ดเลยฮะนะมันแบบว่า
นั่งแบบนี้บ่ได้เครื่องบ่
บ่ธรรมดามันเศร้าแล้วแบบว่านี้เวลาเฮาย่างเฮาลุกหั้นเด้เฮาลุกแห้งนี่มันอยากเจ็บก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเฮือนก็ยังบ่ได้ปัดเขาย่านมันนั่นเด้ออย่าเผาเฮ็ดเด้อเพิ่นว่าเฮือนก็อย่าเผาปัดเด้อเพิ่นว่า
ว่า อื ม
เมื่อมาปะปาดตำอิดเนาะครั้งครั้งแรกๆเนาะมาปัดเฮือนแล้วเฮ้ยมันหกเฮ้ย <laughs> หมู่มาเห็นเพิ่น
อืม
โอ้ยอย่าปัดได้เขาว่า
ดีเฮากะเฮากะ
นี่ฮัตวีตัด
มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามเนาะเพราะว่า อ่าคือช่วงช่วงเจ้าเป็นน่ะแห้งเวียกนี่ถามน้องตัวบี้ก่อนเนาะน้องตัวบี้ก็จนว่าบ่เป็นหยังว่ะน้องตัวบี้ว่าน้องตัวไซว่าชุมไม้ไปเวียกชุมไม้โลดว่ะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเพราะว่าก็อยากไปเยี่ยมอยากไปเบิ่งเพิ่นก็บ่มีฮอดเวลามีแวะไปคราวเดียวนึง
บ่เป็นหยังไข้แน่เลย
อ่า
บ่ได้เจ็บปานใด
อันนี้ อ่าก็เลยพาพี่น้องพา เอฟ ซี พาอ่าไอ้หักเอ้ยหักให้พอได้เบิ่งเนาะ
โดย
บางเทื่อเพิ่นอยากเพิ่นอยากซอยเรือมาเล็กน้อยๆเพื่อซอยกันผู้เล็กผู้น้อยแต่เพิ่นอยากซอยเฮาก็มาถ่ายให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนำแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอ่าน้องตู้ไซนี่แหละเนาะตู้คำเนาะเอาว่าก็เป็นครอบครัวปันสุขนำตู้ชิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเอาก็ตู้ชิดก็บ่ถือเลขลอตเตอรี่จักเทื่อเนาะ
โดย
ถือจากหกล้านนี่เป็นแบบนี้แหล้วพอได้ช่วยกัน
แม่น
อ่านี่ก็ยอดวิวก็บ่ขึ้นช่วงนี้ก็ได้ยอดวิวคันคือน้องตู้ไซไปน้ำทับอิฐนะโอ้
เนาะ
คักแล้วนะอ่าอันนี้เงินที่ใช้น้ำมันรถก็ยังบ่มี <laughs> เนาะแต่เฮาก็สู้ไป
แม่น
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องตู้ไซ
โดย
เนาะเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่ฝากแน่เนาะว่าถ้าผู้ใดผู้ใหญ่ท่านใดอยากอยากซอยเพิ่นมาผู้เล็กผู้น้อยก็ซอยได้ผ่านทั้งน้องตู้ไซเองก็ได้หรือตู้คำหรือว่าตู้ชิดก็ได้เนาะเป็นสะพานบุญให้ครอบครัวตัวเองบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะกะเพราะว่ามีแต่แม่เพิ่นเป็นคนหาเนาะแม่เจ็บแบบนี้กะบ่มีรายได้เข้าเพื่อนและบาดนี้เนาะสร้างบ่นำก็เสียทั้งเงินสุขภาพอีกแต่ก็ดียังบ่เป็นอย่างไรเนาะ
แม่น โดย
อ่าโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิประมาณนี้เนาะฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อชมเฮาก็สิได้กล่าวกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
กินอิ่มแล้วบ่
ยัง
<laughs>